หูฟังที่ใช้ประจำอยู่ตอนนี้เป็น JBL Quantum วันครับ เสียงก็เป็นที่หนึ่งเลยฮะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญตอนชาร์จบ้านครับผม ฟังว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ตอนนี้ผมก็ได้เปรียบศัตรู เพราะว่าผมเลือกใช้หูฟัง JBL Quantum วันครับเพราะมันทำให้ผมได้เปรียบในหลายอย่างในการชาร์จบ้านนะครับ ได้ยินเสียงศัตรูว่าจะทำอะไรหรือว่าอยู่ตรงไหนครับผม ก็อยากให้ทุกคนเน้นโฟกัสไปทางการเล่น training กับ arcade ครับ แล้วก็ฝึกยิงปืน ปืนที่เราชอบ ต่อให้ไม่ชอบปืนไหนก็ต้องเล่นครับ แล้วก็ฝึกการฟังเสียงครับผม อย่างเช่น วอร์มหูก่อนออกมาเล่นนะฮะว่ามันอยู่ฝั่งไหน เราจะมีไหวพริบในเกมนั้นไหมอะไรอย่างนี้ครับ พยายามแบ่งเวลาให้กับครอบครัวคนรอบตัวครับผม เราโฟกัสในสิ่งที่เราทำได้จริงครับ แต่ว่าก็ยังมีปัจจัยภายนอกที่เขารอเราอยู่ครับ อย่างพ่อแม่เรา อย่างสมมติผมทำแข่งเกม full time การที่เราไม่ได้เจอเนี่ย การที่เราโทรไปหาเขาเนี่ยก็เป็นเวลาครอบครัวที่ดีฮะในช่วงเวลาหนึ่งต่อให้เขาไม่ได้เจอกันแล้วก็วิดีโอคอลได้ครับ